ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ก็ ออกล่าหาน้ำผึ้งกันเลยครับ ผึ้งหลวงผึ้งป่า วันนี้ก็อยู่บนเขาอีกเช่นเคยก็เป็นป่ายาง หางต่อไปครับวันนี้ก็มา พันเบิร์ด อีโอ พันเบิร์ดพันโอครับ ต้องการคนดูไฟข้างล่างเป็นคนดูไฟครับตีผึ้งให้เป็นนู่นคนตีครับไอ้ไอ้จุกแดงๆนู่นครับ เอ่อมาเจอผึ้งเขามาเจอผึ้งแวะ หาผึ้งไม่เจอเลยนู่นอยู่ข้างบนนู่นครับ เขาไม่สูงมากครับยอดยางแต่สำหรับผมว่าสูง พันเบิร์ดบอกไม่ไม่สูง ช่วงนี้กำลังเตรียมตัวอะไรครับ ไหนก็เตรียมตัวก่อน งานนี้ แท็กขึ้นต้นแท็กขึ้นต้นยางครับ ทีแรกก็จะไม่ถ่ายคลิปนะ ลองถ่ายถ่ายคลิปให้หน่อย จัดไปครับ
เบิด ลงหวางเลย
แท็กขึ้นไปแล้วครับ บางทีต้นยางมันเอ็นๆนะครับมีที่พักข้างบนแต่ช่วงล่าง ไม่มีที่พัก นี่ครับก็ อีกประมาณสักหกเจ็ดเมตรก็จะถึงผึ้งแล้ว แต่พานเบิร์ดเหนื่อย <laughs>
เขายังชั่ว
ก็ยังชั่วมีที่พักเขาอะ
ว่าจะถึง
โอ้ย หัวสวยเลย ปิดตากระดาษสวยเลยป่ะ โอ้ฟันขึ้นเยอะไปหน่อยครับวันนี้ ไม่มีอะไรป้องกันครับ อยู่ไกลเกินด้วย ไม่มีชุดป้องกัน หัวน้ำสวยมากครับรังนี้ เกสรเยอะไหม
ไม่มีแล้ว มีแค่นั้นแหละ
ไม่มีเกสรแล้วโอ้โหสวยจริงตรงนี้
มีตัวออนมีเสื้อแผลครับ
ตัวอ่อนไม่เอาไม่เอาตัวอ่อนน้อยเกิน
เอื้อมจริงเลย
สุดเอื้อมไม่มีที่นั่ง
แบ่งท่อนก่อน แป๊บระวังแผลแป๊บ ยากมาก
ไงต้องขามไม่หันหัวกลับมา <laughs> เอื้อมไม่ถึง ไม่มีอะไรค้ำหน้าอก
มันยาวเกินเนี่ย
ยาวเกิน มุบวับหน่อยนะครับไม่มีไม้กันสั่นมาไม่ได้โกโปรมาครับ พันเบิร์ดต้องการคลิปเอาอาจารย์ให้ ครับ พันเบิร์ดเอื้อมทางนี้ไม่ถึง ต้อง ปีนไปอยู่ปลายกิ่งแล้วหัน หน้ากลับมาหาทางผึ้ง สมหมดไหม โอ้โหมีตัดครึ่ง สมไม่หมดมีแบ่งครึ่ง
เอาลงก่อนถุงเลยไหม
ลงกี่ถุงอ่ะ
ฮะ
สองถุงสองไม่ไหวอ่ะ
นักอ่ะ
ได้สองถุงก็ได้มัดหูเชือกดี
เดี๋ยวกูสอนเอง
เดี๋ยวให้โอ้มันชอ
จับจับหางอยู่ป่ะ
จับจับ
จับอยู่แม่งั้นเดี๋ยวดึงสองถุงเลยเดี๋ยวหมัดก่อน
เออ
เดี๋ยวพออากาศถึงแล้วกูให้มึงคอยถือเอา
สมหน้ายักษ์ได้คลิปเลยมีใครช่วยสองคนน่ะเรีย <laughs>
โยชอไว้ ชอไว้ ตึง หมัดก่อน หาวิธีเสียบเดี๋ยว
เดี๋ยวปักทุกให้ยาวไว้มันต้องมาเลยนะ
โอ้หมดเปล่าวะ
สวมจุดที่สอง ถุงเดียวเดี๋ยว มันลื่นมือครับ
อืม
หล่นลงถุงอย่างดีนะครับ
เดี๋ยว เซาะก่อน
หืม
เซาะหน่อยดึงไม่มา มันโตมันเหนียวเกิน
เหนียวนืดเลยอะ
หัวมันโตมันเยอะไม่มาดิ
มันเป็นผึ้งแกมันจะเยอะตรงที่ขอน้ำยาก เพราะไม่ได้มีปาน
เรือไว้เขามั่ง
ยักไว้เข้ามั่ง
รอไว้อยู่ใช่ไหม
ดูตรงหูเชือกมัดติดกระสอบไปดีด้วย
ปล่อย
เฮ้ยเดี๋ยวกูย้อนเองนะเดี๋ยวพอจะถึงแล้วกูหันจับ
เดี๋ยวกูลงไปโอ้
เดี๋ยวลูกปล่อยให้
ปล่อยเชือกเลยอ่ะ
เออปล่อยหางไปเลย
วูบวาบไปหน่อยครับ ไม่มี
มาถุงแล้วนะสองถุงเลย
ไม่ได้เอา
เบา
ไม้เซลฟี่มาตั้ง ปานเบิร์ดนี่ช่อยอยู่ข้างบนครับ ได้ได้
พอได้นะ
ได้ อ๋อตอนนี้ภารกิจด้านบนเสร็จแล้วฮะตอนนี้รอพันเบิร์ส เบิร์สสี่ลง ครับถอยลงครับ
เอาไปเลย เชือกเกะกะ
ก็ แถกขึ้นต้นไม้ก็จะเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับ คืองามเสียมตูดไม่แหลมเสียมตูด
ธรรมชาติเนี่ยแต่หักไว้เอง
มาแล้วครับ ผ่านเบิร์ดถึงแล้ว ดูหมดแรงครับ แล้วปีนแท็กขึ้นต้นไม้หมดแรงง่ายๆครับ มาถึงข้างล่างแล้วไปครับเดี๋ยวไปดูกันข้างล่าง ดูผลงานครับ ปล่อยพันเบิร์ดนั่งอยู่ตรงเนี้ยเดินตามไปเองแล้วกัน ไปครับ โอ้ อากาศก็ร้อน ไม่มีแดดแต่ว่าร้อนมาก นี่ครับ ผมละครับตีไม่เป็นครับนี่ครับคอยดูไฟก็อย่างเดียวครับ <laughs> โอ้เป็นคนดูไฟให้ ข้างล่าง มาแล้วดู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  หมดนี่ออกมันแห้งหมดเรียกมันแห้ง ไปครับเดี๋ยวไปเจอก็ดูไปที่พันโอข้างล่างครับพันโอไปแล้ว ไม่รู้ว่าหนีกลับบ้านก่อนป่ะ ก็ มาดูผลงานครับ ของสวยๆ วันนี้ได้ของสวยๆครับ สวยมากเอ่อน้ำผึ้งชุดนี้ครับนี่ครับ สวยจริงๆน้ำผึ้งสวยมากครับไม่มี
เตาไว้นะ
เอ่อเกสรเลยที่ส้มปนเลยครับสวยจริงๆอ๋อว่าไม่มีมีตรงนี้นิดนึง นิดเดียวเองครับไม่มีผลครับนี่ สีสวยครับดูนะฮะดูหน้าคนตีเองครับ
เหนื่อย
หมดเหนื่อย <laughs> สวยสวยมาก แล้วเตรียมเอ่อพันโอก็เตรียมไป รังที่สองครับ นะฮะตอนนี้ พันเบิร์ดประมาณสักกี่โลได้ ติดเก้าโลไหม
หลักสิบหน่อยๆ
หลักสิบหลักสิบนิดหน่อย เดี๋ยวไป ลุ้น รังที่สองกันต่อครับ นี่แหละชุดนี้สวยจริงๆเฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดนี่นี่อยู่นี่จุก เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโอ้ลง
เห็นแล้ว
เดี๋ยวลุ้นรังที่สองต่อครับ
ทำถุง
หลังนี้เอายากครับหน่อไปกิ่งกิ่งมันเล็ก อ่านเบิร์ดได้ออกไม่ถึงอ่ะ แต่งรังนิดนึงครับให้รังสวยเพื่อเพื่อจะได้อยู่กันต่อครับรังที่สอง มันไม่มีกิ่งพักพันเบิร์ดแท็กขึ้นไม่ได้ กำลังสมหัวน้ำครับ หมดไหมเหลือหน่อยวะ
สักแบนได้มั้งเอาไม่ไหวเว้ย
อืม
ดึงไปถึงไม่เอานะ ออกไม่รอดมันยิงสดเลยอ่ะ
อืม
ลองก่อนนั่นก่อน มันกระตุกมันกระตุกเออ
มึงก่อนนะ กูปล่อยเดี๋ยวนะ
เออ
ตอนนี้น้ำผึ้งลงแล้วครับ
เริ่มเปิดเริ่มเปิด สไลเดอร์ มันล่อรังเต็มศอกเลย ลงไหม เอาย้อนมา รังเต็มศอกอ่ะ
มาแล้วครับตอนนี้ก็รอพันเบิร์ดลงครับ นี่พันเบิร์ดกำลังลงครับกำลังถอยลง ต้นยางพารา ทุกปีครับสวนนี้จะอยู่ทุกปีเลยสองรังสองรัง พันโอ ลากน้ำผึ้งลงนู่นแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถครับตอนนี้ผมก็รอพันเบิร์ดดูไฟแป๊บ พันเบิร์ดถึงคนต้นแล้วครับ มาแล้วครับดูฮะ
เหนื่อยเหมือนกันนี่หว่า
เป็นไง
ฮะ
เหนื่อยเหมือนกันนี่หว่า
เหนื่อยเหมือนกันนี่หว่า
เอ้ยกำลังเยอะ ไปเดินไป นี่ครับ มือปีนมือป่ายครับ มือไต่ เสร็จภารกิจไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันข้างล่างครับ
ดีนะ
มัน
ไม่ตัดดีนะไม่ตัดกิ่ง
มันมีจุดเกาะไง มันเป็นกิ่งแห่ง แล้วเรากิ่งแห่งเนี่ย
กินข้างๆซ้ายขวามันแห้งครับลุง
โอ้ น้ำหัวน้ำเหนียวมาก น้ำเหนียวจริงๆ
ปีนี้มาข้างล่างก่อนข้างบนข้างบนจะมาเองเหรอปีนี้
โอ้
แถบบนไม่มีเลยนะ
โอ้ สองเม็ดเลย ปาดไหนเขาเนี่ย
ขยบ ปาดอะไรนี่
อะไร
สีส้มมันนะ เฉือนยากมาก
เฉือนยาก โอ้ยก้อนโตมาก
แต่ แล้วลุง เดี๋ยวผมเอา แผ่น หรือลุงจะเอาลุงเอาสองเลยผมเอา เนี่ย ผมเอาสองแผ่น ได้แค่นี้จะกินบานแล้ว
มันคือจม ดีกว่านี้
ได้อยู่นะสวยอยู่ หรือจะเปลี่ยนป่ะ เอาอะไรเนี้ย
โอ้ยอะไรนั่นน่ะ
จับคอ
โอ้ย โมโหตียากนะใช่ไหม
ไปต้ม ต้ม
ฮะ
ต้มไม่ได้ตัว
หลังทั้งหมด
เกือบหมดไหม
เกือบหมดเลยอ่ะ โอ้โห
ยังเหลือ ยังเหลือบัง
ล้างมือไม่เอา
ก็ยังดีครับได้สี่ขวดห้าขวดได้เกสรฝังรังเต็มหมดเลยครับ ต้องแยกออก
มันก็หกคนดูแบบซื้อหาขวด
ไหน หยกเกสรนะ นี่ครับเกสรล้วนๆ <laughs> ฝังรังครับ
หนังคนละม้วน
หนังคนละม้วนเลย โอ้ยิบน้ำนะแบบนี้ หมดแล้วมั้ง
น้ำคู่นี้ก็ได้ น้ำคู่นี้ก็ได้จะได้ใช้มัน
ครับสำหรับ ภารกิจสองรังนี้ก็พันเบิร์ดหมด หมดแล้วครับหมด ไม่ได้ตีทอยครับแถกทั้งสองรัง คือต้นยางมันเอ็นเอง ครับพอได้อยู่ครับรังแรกก็ประมาณสักสิบกว่าโลรังที่สองก็สัก ห้าโล ก็ถือว่ายังได้อยู่ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับลงทุนแถกเนี่ยนะแถกซะเหนื่อยครับ ครับสำหรับที่นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สองรัง พันเบิร์ดพันเบิร์ดว่าคุ้มอยู่ ครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ นานๆได้ออกทำคลิปทีช่วงหลังไม่ค่อยได้ทำครับ อุปกรณ์เครื่องมือไม่ค่อยพร้อม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ หมดแล้วหมดแล้ว